สวัสดีครับทุกคนนะฮะ วันนี้เราอยู่ใน EP ที่ 3 ครับของรายการที่ชื่อว่า Warmzky ที่นี่อเมริกา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่โรงหนัง ใน Outlet ค่ะ Outlet Ocean City ซึ่งชื่อนะคะ Flagship ใช่ค่ะ
โอเค คนนี้ชื่อออมมี่
สวัสดีค่ะ
คนนี้ชื่อ
เจเจค่ะ
คนนั้นชื่อ
ชาลอนค่ะ
คนนั้นหลังชาลอนชื่อ
นายครับ
นายรู้จักยืนเดี่ยวไหม
รู้จักดูบ่อย
ดูบ่อยเลย มีอะไรเขาทำอะไรกันบ้าง
ก็ทอล์กโชว์อะไร
มีใครบ้างเราประทับใจใครในยืนเดี่ยว
ก็ตัดสินใจมานะครับด้วยเหตุผลที่ว่าหนึ่งแกก็ชวนมาหลายรอบแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่อยากมานะเพียงแต่ว่า มันค่อนข้างจะใช้ความพยายามในการตื่นเช้ามากนะครับและครั้งนี้มันก็เช้ามากๆจริงๆนะครับผมนอนไป3ชั่วโมงเมื่อวานนี้นะครับเล่นเกมเสร็จตี 2ก็เล่นต่อตอนตี 3
ตอนนี้คือ เรามาจองตั๋วกันก่อน และนี่คือตั๋ว หนังของที่อเมริกานะครับ ซึ่งตั๋วกระจอกมากทุกคนดูดิ มันเป็นบัตรเหมือนใบเสร็จอะแล้วเราคิดภาพแบบว่า คือแค่ผมเป่าแม่งก็ปลิวแล้วอะทุกคน มันเกินไปปะแล้วแบบว่าที่นั่นก็คือ สมมุติที่ไทยเนี่ยพอเราซื้อตั๋วแล้วเนี่ยเราอะจะสามารถแบบเอาตั๋วมาตั้งตรงกลางวงอย่างนี้ แล้วเซลเขาเรียกว่าแบบถ่ายบูมเมอแรงกับเพื่อนได้ทำคอนเทนต์เก๋ๆใช่ไหมแต่ตั๋วอย่างนี้ยับยับอย่างนี้มันทำคอนเทนต์ไม่ได้ทุกคนแล้วก็ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับก็คือว่าโรงหนังที่นี่เนี่ยราคาประมาณ 8-14 ดอลนะฮะคิดแล้วก็ประมาณ 300-500 บาท เหมือนจะแพงนะครับ แต่ว่าความจริงอ่ะไม่แพงเพราะว่า8-14 ดอลเนี่ยมันก็เท่ากับทำงานแค่1ชั่วโมงเอง ตอนนี้คือเพื่อนๆเราก็ยืนทำอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็ วันนี้เนี่ยเราตอนนี้มัน4โมงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันตอน3ทุ่มแต่เรารีบมาจองเพราะว่าโรงหนังที่เนี่ยโรงเล็กมากครับก็เลยต้องรีบจองเพราะว่าเต็มนะฮะวันนี้เรามาดูหนังเรื่อง Thor Love and Thunder นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนค่ำจ้าบ๊ายบาย กลับมาแล้วครับทุกคนนะฮะ จาก4โมงครับผ่านมาเป็น2ทุ่มนะฮะอย่างว่องไวมากเลยนะครับเหมือนกด skip เวลาไปเลยนะฮะก็อันนี้ครับคือด้านหน้าของโรงหนังนะฮะทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่2ทุ่มจริงเหรอใช่ครับ2ทุ่มแต่ฟ้ายังสว่างนะฮะก็คือทุกวันนี้ครับที่อเมริกานะฮะพระอาทิตย์จะตกตอนเรียกว่า2ทุ่ม30นาทีอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นตอน2ทุ่มเนี่ยท้องฟ้าก็ยังสว่างอยู่นี่คือด้านหน้าของโรงหนังจะเห็นได้ว่าโรงหนังของอเมริกาเนี่ยเขาก็จะแบบไม่ได้อยู่ในห้างอะไรขนาดนั้นเขาอาจจะตั้งแบบเป็น stand alone ได้ถ้าคิดไม่ออกก็คืออย่างของไทยเนี่ยก็อาจจะเป็นเหมือนโรงแบบสกาล่าอะไรอย่างนี้ที่ทุกวันนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับแต่ว่าเนี่ยของอเมริกาเขาก็ยังมีความเป็น stand alone อยู่นะฮะเฮ้ยทุกคนเห็นพระอาทิตย์ไหม อย่างที่บอกว่าตอนนี้มัน2ทุ่มเนาะเพราะว่ามันจะพระอาทิตย์ตกตอน2ทุ่มครึ่งเนี่ยช่วงนี้ก็เลยพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วสวยมากก็เราก็ได้เห็นพระอาทิตย์ตกอยู่บ่อยๆเลยครับที่นี่เพราะว่ามันเป็นเมืองที่วอมอยู่นะครับโอเชียนซิตี้แมรี่แลนด์เนี่ยมันก็เป็นเมืองติดทะเลด้วยนะฮะยังไงเดี๋ยวถึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวโรงหนังแน่นอนทุกคน ครับในที่สุดนะฮะทุกคนมันก็ถึงเวลา3 ทุ่มที่เราใกล้จะเข้าไปดูหนังแล้วนะฮะและล่าสุดเพื่อนเราครับเพิ่งไปซื้อสิ่งที่เรียกว่าในโชว์ป๊อปคอร์นหน่อย
เป็น kid size นะคะ
นี่ป๊อปคอร์น kid size นะฮะซึ่งจะเห็นได้ว่าป๊อปคอร์นของที่นี่เนี่ยไม่มีความเท่ เพราะป๊อปคอร์นที่ไทยมันเคยเห็นป่ะป๊อปคอร์นที่ไทยแบบสมมุติถ้าเป็นหนังดังๆอย่างเงี้ยมันจะมีเป็นกล่องแบบเป็นพรีเมียมนึกออกป่ะอย่างเรื่องทออย่างเงี้ยที่ไทยมีเป็นแบบเป็นค้อนอ่ะไม่มีเว้ยที่นี่ไม่มีก็คือแบบที่เนี่ยมันแบบได้ มันได้แค่อิ่มท้องแต่ไม่อิ่มใจของไทยนี่คือถ้ากูซื้อแบบเป็น box set คือกูให้สาวนี้กูอาจจะจีบเขาติดได้
เห็นด้วย
นะฮะแล้วก็จะเห็นว่าความจริงที่นี่เนี่ยจากจุดซื้อตั๋วตรงนี้จุดซื้อตั๋ว ถึงโรงหนังเนี่ยอยู่ใกล้กันมากซึ่งมันเนี่ยไม่ดีครับเพราะว่าของไทยเนี่ยจากจุดซื้อตั๋วกับโรงหนังมันโคตรไกลบางทีเราต้องขึ้นบันไดเลื่อนเราต้องเดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราต้องเจอโปสเตอร์เราต้องเจอ standee เราต้องเจอเยอะแยะไปหมดซึ่งเราอาจจะเหนื่อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการบอกแล้วว่าเจ้าของโรงหนังเนี่ยเขาคิดมาแล้วไงแบบบางทีเราทำงานเหนื่อยๆปุ๊บเราแบบเจอเรื่องเครียดมาทั้งวันการที่เราค่อยๆเดินขึ้นบันไดเลื่อนเห็นโปสเตอร์อะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้เราค่อยๆผ่อนคลายลืมเรื่องเครียดพอถึงโรงหนังปุ๊บเป็นไงเราก็ หายเครียดเราก็พร้อมที่จะดูหนังแล้วแม้บางทีเราจะหลงทางนิดนึงนะฮะในการไปหาโรงหนังแต่ท้ายที่สุดอะเราก็จะหายเครียดแล้วก็พร้อมดูซึ่งอเมริกาควรเอาแบบอย่าง คือที่นั่งที่นี่สบายมากครับทุกคนสบายแบบเหลือเชื่อจริง คือยืดขาได้ขนาดนี้ ที่นั่งเราก็จะขยับ เราก็จะค่อยๆเอน เนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าโรงหนังที่นี่เขาแบบว่าเก็งกำไรจากผู้บริโภค เพราะว่าเขาอยากให้เราหลับมากกว่าให้เราดูเว้ยมึง
เอ้า
แต่ของที่ไทยอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่าที่นั่งมันแข็งแต่ความจริงเขาอยากให้เราโฟกัสกับหนังไง
ไม่
ไม่แล้วที่สำคัญเลยไอ้ตรงเนี้ยที่วางแขนที่ไทยบางทีมันจะแบบเอาขึ้นมาได้มึงเคยเห็นปะ
ไม่แต่เขาอยากแบบให้จริงๆที่ไทยเขาอาจจะให้สนิทกันหรือเปล่า
ใช่ไง
หมายถึงแบบคนมาดูหนังแล้วก็จะได้สนิทกันไง
ใช่สมมติแบบจะนอนซบกันอย่างเงี้ย
แต่อันนี้เราไม่ได้แล้วมึงไม่ต้อง
มันจะซบได้อันนี้คือไม่ได้นะ
หยุด
คืออันนี้คือถ้าจะนอนก็คือเมื่อยอ่ะแบบมึงต้องแบบอย่างเงี้ย
จริงๆสบายไปแล้วนะฝันดีค่ะทุกคน
เออมันสบายจริงครับทุกคนที่เนี่ยแต่ว่าแบบเนี่ยเราจะไม่ได้ดูหนังแล้ว นี่ครับเพื่อนนะครับ พยายามทำคอนเทนต์กับตั๋วหนังที่นี่ทั้งที่ตั๋วหนังที่นี่ มันเป็นเศษขยะเท่านั้น คิดถึงตั๋วหนังที่ไทยมากครับทุกคน พูดถึงเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าความจริงเนี่ยโรงหนังเนี่ยเวลาเข้าไปเรามักจะง่วง ถ้าสมมติว่าเราสามารถเอาสิ่งที่เรียกว่า น้ำพริกแคบหมูยายน้อยไปขายหน้าโรงหนังก็น่าจะดีนะคุณเพราะมันจะทำให้เราหายง่วง นะฮะฝากน้ำพริกแคบหมูยายน้อยครับเอาไปขายหน้าโรงหนังให้หน่อย นะฮะ แต่ว่าไม่แน่ใจไม่รับประกันว่ากินแล้วจะตื่นหรือกินแล้วจะตายนะครับ แต่ตอนนี้หนังจะเริ่มแล้วเพราะฉะนั้นเราหยุดพูดดีกว่า ลาก่อนสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวหนังจบแล้วว่ากัน โอเคฮะทุกคนเราก็ดูหนังจบกันแล้วนะครับวันนี้ อย่างที่บอกครับทุกคนนี่ดู Thor Love and Thunder นะแต่ที่นั่งแม่งสบายเกินอ่ะกูหลับครับหลับจริงๆเนี่ยโรงหนังอเมริกามันเอาเปรียบผู้บริโภคอ่ะทำที่นั่งมาสบายให้เราหลับอ่ะทุกคนเนี่ยผมคิดถึงแบบเบาะที่ไทยมากๆที่อาจจะแบบไม่สบายมากนั่งแบบหลังตรงหน่อยแต่ว่ามันไม่หลับมันตั้งใจดูนะฮะเซ็งมากโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้จริงๆก็คือการที่ที่นั่งที่นี่มันกว้างใช่ไหมมันสบายเนี่ยมันทำให้ เราเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายหมายความว่าไงหมายความว่าโรงหนังที่ไทยเนี่ยเราไปนั่งปุ๊บนั่งหลังตรงใช่ไหมนั่งปุ๊บนั่งไปสักพักเราต้องลุกครับทุกคนหลายทุกคนในโรงเนี่ยต้องลุก
พอดีมันมีคนมาสายไง เราต้องลุกผ่าน แต่ถ้าคุณไม่ลุกมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณในการที่จะไม่ลุกถูกต้องไหม ไม่ต้องไปหันซ้ายหันขวากลัวใครจะมาถ่ายคลิปนู้นนี่เพราะว่าคุณก็สามารถยกเข่าขึ้นได้ ให้เขาเดินผ่านทางไป เท่านี้เราก็ได้ดูหนังอย่างมีความสุขและมีพลานามัยที่สมบูรณ์แบบแล้ว เข้าใจไหม
เพราะอะไรเพราะว่าตอนที่คนเดินเข้ามาเพื่อจะนั่งตรงกลางเพื่อจะนั่งข้างในเราเราต้องลุกให้เขาเดินเข้าข้างใน แต่สิ่งนี้มันทำให้เราได้ออกกำลังกายไม่เหมือนโรงหนังที่นี่แถวมันกว้างทุกคนเดินเข้าเดินออกสบายมากเราไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายเลยแล้วเราก็หลับไงแล้วเราก็อ้วนด้วยเพราะเราไม่ได้ใช้แรงนะฮะเพราะฉะนั้น อเมริกาครับคุณต้องเอาอย่างไทยคุณต้องทำให้แถวมันติดกันมากขึ้นนะเราจะได้ลุกกันทั้งโรงเพื่อจะหลบให้คนอื่นเดินเข้าไปข้างในนะฮะมุกนี้ยืมพี่เตยมานะครับพี่เตยนะฮะยืมมาจากตลาดโต้เรื่องอย่าเรียกว่ายืมเรียกว่าลอกมาเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็อีกอันนึงที่ผมสังเกตได้ก็คือว่าตลอดการดูหนังนะครับทุกคนไม่มีใครเลยฮะที่เล่นโทรศัพท์คือที่ไทยเนี่ยบางทีเราดูหนังอยู่ก็จะมีคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่นี่คือไม่มีเลยนะฮะซึ่งมันสะท้อนว่าอะไรมันสะท้อนว่าคนอเมริกาเนี่ยทำงานน้อยไงพอเข้ามาในโรงหนังปุ๊บเขาไม่มีงานแล้วเขาก็นั่งดูได้อย่างสบายใจแต่คนไทยเราทำงานหนักต้องทำงานทุกที่เรียกว่าเราหนีงานแล้วแต่งานยังตามเราครับก็คือเข้ามาในโรงหนังปุ๊บก็ยังต้องทำงานยังต้องเปิดมือถือขึ้นมานะฮะมันชี้ให้เห็นว่าเชี่ยคนไทยเนี่ย ทำงานหนักกว่าคนอเมริกานะครับทุกคนนะฮะทุกคนต้องแบบเรียนรู้ไว้ นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ฮะก็ดู Thor Love and Thunder ก็สนุกดีครับเพลินๆแม้จะหลับไปบ้างเพราะที่นั่งมาสบายแต่ว่าก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็นภาพเนาะโรงหนังของอเมริกามากขึ้นนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า EP 4 วอมจะพาไปไหนอีกนะครับและสุดท้ายข้อคิดที่ได้จากวันนี้นะฮะที่วอมจะฝากให้กับทุกคนก็คือว่า ถ้าอยากดูหนังเธอต้องมีตั๋วแต่ถ้าอนาคตมันน่ากลัวเธอต้องมีเราสวัสดีครับ ไม่ปิดคลิปไปแล้วครับแต่ลืมอีกมุกนึงนะฮะ <laughs> ก็คืออย่างนี้ทุกคนคือหนังที่อเมริกาเนี่ยวันนี้เข้าโรงเร็วใช่ไหม แม่งตัวอย่างน้อยมากเว้ยคือตัวอย่างประมาณ3เรื่องแล้วก็หนังเริ่มเลยไม่มีโฆษณาเลยอ่ะ เหมือนจะดีใช่ไหมแต่ไม่ดีเพราะอะไรของไทยเนี่ยเราเข้าโรงไปตัวอย่างก็เยอะโฆษณาก็เยอะ มันคุ้มเราจ่ายตังค์เข้าไปโรงหนังอะเราก็ต้องอยากดูเยอะๆใช่ป่ะ เอาจริงๆอะโรงของไทยอะแค่ดูโฆษณาแม่งก็คุ้มแล้ววะ ใช่ไหมและที่สำคัญเลยถ้าเราเข้าโรงสายเนี่ยก็ทันดูหนังเข้าสายครึ่งชั่วโมงแม่งหนังยังไม่เริ่มเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกาเนี่ยเข้าโรงสายก็ไม่ได้ดูก็ไม่คุ้มของไทยแค่โฆษณาก็คุ้มแล้วเข้าโรงสายก็ได้ครับเพราะฉะนั้นไปดูหนังที่ไทยนะฮะปิดคลิปอีกรอบบายเจอกัน